ทีนี้ท่านผู้ชม กรณีเรื่องของนายกสำรอง นายกสำรองก็คือถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกหรือพลเอกประยุทธ์หมดสิทธิ์ใช่ไหมสิงหาคมนี้ใช่ไหมสิงหาคมนี้เนี่ยพูดว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ครบแปดปีแล้วก็ไม่มีสิทธิ์จะเป็นนายกต่อ แล้วใครจะมาเป็นต่อล่ะใครจะมาเป็นนายกสำรองใครจะมาเป็นเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่จะยังไงวันนี้คนที่ตอบคำถามเรื่องนี้ฮะ อาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็แน่นอนฮะ อาจารย์วิษณุก็บอกว่าเอาเข้าจริงนะ ไอ้ที่พูดกันตอนนี้นายกสำรองเนี่ยนายกคนนอกเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่านายกสำรองที่พูดกันเนี่ยคือใคร แล้วต้องไปสำรองตอนไหน ต้องไปถามคนพูด ต้องไปถามคนพูด แต่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยมันต้องมีนายกรักษาการนะคือสมมติพลเอกประยุทธ์จำใจจำเป็นจะต้องหลุดจริงๆเนี่ย มันต้องมีนายกรักษาการนะครับถ้าพลเอกประยุทธ์ พ้นจากการเป็นนายกเกินแปดปีสิงหาคมนี้ นะคนที่จะต้องเรียงลำดับในการรักษาการก็คือพลเอกประวิตรฮะ นี่ฮะ พลเอกประวิตรจะต้องมารักษาการนายกแทนพลเอกประยุทธ์ถ้าพลเอกประยุทธ์หลุด จากการตีความว่าเป็นนายกมาครบแปดปีในเดือนสิงหาคมนี้ คนที่สองต่อจากพลเอกประวิตรคือใครฮะ คือตัวแกเองฮะ นี่บอกคือตัวตัวผมเองนี่แหละ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของประธานชวนฮะ ประธานชวนก็ต้องนัดประชุมสภาเลือกนายกคนใหม่ภายในสามวันเจ็ดวัน ซึ่ง ก็คือต้องใช้คนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายกท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหม ตอนเลือกตั้งครั้งแรกเลือกตั้งต้นปีหกสองเนี่ย เลือกกันมาเนี่ยก็จะมีแต่ละพรรคก็จะส่งแคนดิเดตนายกกันมานะครับนักข่าวก็ถามอาจารย์วิษณุว่ามันมีโอกาสไหมที่จะใช้คนนอกบัญชีรายชื่อนายกได้ไหม คนที่ไม่อยู่ในแคนดิเดตนายกที่เสนอกันไปตั้งแต่ตอนแรก อาจารย์วิษณุบอกว่าไม่ได้นะฮะ ต้องเสนอจากรายชื่อที่อยู่ในบัญชีก่อน ถ้ามันเลือกกันไม่ได้สมมติอ่ะ เสนอมาแล้วเลือกกันไม่ได้ฮะก็ต้องไปใช้รัฐธรรมนูญปีรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองวรรคสองเปิดทางนายกคนนอกและประธานรัฐสภาก็เรียกประชุมรัฐสภา แต่ มันยากแกบอก ต้องมีมติห้าร้อยเสียงจากเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเห็นชอบเมื่อเห็นชอบแล้วเนี่ยก็จะมีสสอีกห้าสิบคนเสนอชื่อและประชุมรัฐสภาอีกครั้งเพื่อโหวตฮะว่าจะเอาชื่อไหนกระบวนการมันทำได้ในการที่จะ มีนายกสองเจ็ดสองวรรคสองก็คือนายกคนนอกแต่มันมีวิธีการซับซ้อนพอสมควรคือเนี่ย มตินะห้าร้อยจากเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงต้องเห็นชอบก่อนว่าจะใช้นายกนอกบัญชี นะครับเสร็จแล้ว ต้อง เอารายชื่อมาสสห้าสิบคนมาเสนอชื่อประชุมกันอีกรอบหนึ่งว่าเอาใครเอาคนไหนนะครับถ้าเกิดว่ามันมีขั้นตอนแต่ที่น่าสนใจคือว่าถ้า พลเอกประยุทธ์หมดวาระคนที่จะเป็นนายกรองต่อมาคือพลเอกประวิตรนะครับคือพลเอกประวิตรถ้าพลเอกประวิตรไม่รับนะพลเอกประวิตรรับไม่ได้บอกไม่ไหวแล้ว เป็นไม่ไหวแล้วนะฮะนายกแล้วพลเอกประวิตรก็เคยพูดมาตลอดนะ ว่าไม่เอาไม่เป็นนายกสำรอง คนที่จะเป็นนายกคือใครฮะ อาจารย์วิษณุฮะ อาจารย์วิษณุต้องเป็นนายกสำรองไปก่อนระหว่างเลือกนายกคนใหม่ที่อยู่ในแคนดิเดต นี่ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะเป็นเรื่องที่เออน่าสนใจนะครับเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันก็เหลือไม่กี่เดือนนะพฤษภาใช่ไหมมิถุนากรกฎาสิงหาอีกสี่เดือนเอง อีกสี่เดือน ก็จะถึง deadline สิงหาคมครบแปดปีพลเอกประยุทธ์ครบหรือไม่ครบเดี๋ยวคงมีการตัดสินกันนะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ